เป็นไงบ้างคะเรื่องหัวใจตอนนี้
ก็เรื่อยๆค่ะ
เห็นว่ามีแบบกระแสข่าวกับหนุ่มเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นหนุ่มลูกครึ่งอยู่
อืม
เออจริงไหมคะ
เขาเปิดตัวยัง
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
อ๋อ
นานนานหรือยังคุยกันมา
จะไม่
อะไรนะคะ
คุยกันมานาน
นานไหมหรอ ก็นานแล้วนะคะ
มีจะขยับเป็นฐานะมากกว่านี้ไหมคะ
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนกันนะคะก็อย่างที่บอกว่าเราไม่พร้อมก็ ยัง ไม่ค่อยอยากพูดเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนโตโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องบางเรื่องก็คิดว่าถ้ามันเป็นแค่เรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยมันก็น่าจะดีกว่า บางทีมีคนไปพูดต่อต่อต่อแล้วเราไม่รู้เขาไปพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันนะคะเป็น
แต่เราไม่อยากให้หวือหวา
ใช่ค่ะอยากชอบชีวิตเงียบ
ค่ะแล้วเรื่องงานเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ๆก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะมีละครค่ะสองเรื่อง
ยังเป็นนางเอกอยู่เหมือนเดิม
ก็จะมีเรื่องหนึ่งอะนะคะที่พลิก character แต่อีกเรื่องก็ แต่บทก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งสองเรื่องอะค่ะน่าเป็นอีกแนวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ
เหมือนที่ผ่านมาทางช่องเราก็เซ็นเป็นปีทางช่องก็ยังทางเราเรายังเซ็นแบบยัง
ก็ยังเซ็นค่ะสัญญายังเหลืออีกหลายปีเหมือนกันค่ะ
ค่ะอยากจะเปลี่ยนจะไปแบบทำงานร่วมกับทางอื่นบ้างไหมคะนอกจาก
ก็จริงๆอยากเริ่มจากช่องสามอะนะคะอยู่ช่องสามมาตอนนี้ก็10 กว่าปีแล้วแล้วก็ เหมือนใจเรารักที่จะอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะค่ะ จริงๆถ้าทำงานที่อื่นก็จะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างแต่ว่าเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกเหมือนเป็นบ้านเราแล้วอะก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะชอบที่นี่อยู่แล้ว
วิธีการที่จะเหมือนทำให้แบบผู้จ้างอยากจะใช้งานเราอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆเราจะทำอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆเราก็ อืม เราก็คงจะต้องพัฒนาฝีมือการแสดงอะนะคะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เป็นนักแสดงก็ไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวใช่ไหมต้องเล่นดีด้วยอะค่ะ
อย่างตอนนี้นักแสดงหลายคนก็หันมาทำธุรกิจเราคิดแบบอยากจะทำอะไรยังไง
ของหยาดยังไม่ค่อยทำอะไรนะคะเพราะว่าไม่ค่อยถนัดอะค่ะแล้วก็ เหมือนกับ ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ยังไม่อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆอะค่ะแต่ว่าถ้ามีโอกาสดีๆมีอะไรที่ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราชอบก็อาจจะทำ
มองด้านไหนไว้ยังไงไหมคะธุรกิจหรือว่า
จริงๆหยาดยังไม่มี plan เลยอะค่ะ คือไม่ได้มีอะไรเลยอะเรื่องธุรกิจเนี่ยค่ะเล่นละครอย่างเดียว
ค่ะตอนนี้งานหลักก็ละครไป
อืม ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ